สวัสดีจ้าพี่น้อง FC ไฝทอง Channel ที่น่ารักทุกท่านค่ะมื้อนี้ยายไฝว่างนะคะ ยายไฝว่างๆก็เลยถือโอกาสซื้อเครื่องดื่มเย็นๆมาฝากคุณพ่อนะคะ คุณพ่อสร้างเฮ็ดกำแพงบ้านอีหลายูกินี่ล่ะ แล้วก็มี FC เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ขอเบอร์โทร ขอเบอร์โทรช่างทำกำแพงได้ไหมว่าซั่นว่ายายไฝก็เลยสิมาขอ <laughs> บ่ต้องมาหัวขวนลัดเลยสวัสดีจ้าคุณพ่อ
บ่ว่าหัวขวนเจ้าที่ว่าโอ๊ยมากแล้วดีใจแล้วมีหมู่เฮาว่า
สวัสดีจ้าคุณพ่อสร้างทุกคนมื้อนี้ยายไฝมีแนวมาฝากจ้าพ่อ นี่ เครื่องดื่มเย็นๆคนละหนึ่งขวดมีหกคนแม่นบ่ เอาผู้ใดสิมาเอาผู้ย่างหิวถังอยู่นั่นมาเอาก็ได้ เอากินเลยเพราะว่ามันเย็นๆอยู่ จ้า
ครับขอบคุณครับ
อัน
ว่าแต่ได้ออกอากาศถามหาเบอร์โทรเด้อว่า
แม่นคือจังซี่ เพิ่นบอกว่าแม่ไฝขอเบอร์โทรสร้างเฮ็ดกำแพงบ้านอีหล่าแหน่ก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาเบอร์โทรนี่ไป
หยังว่าติ
โทรมาติดต่องานก่อสร้างหรือว่าโทรมา
จะโทรมาให้กันกับพ่อเด้อพี่น้องเอ้ย
บ่เพิ่นเป็น FC
ก็ได้
เออเป็น FC น้องยูกินี่ล่ะ ก็บ่แน่เพิ่นอาจสิโทรมาอยากให้ เครื่องดื่มอยากให้นู่นนี่นั่นอิหยังจังซี่ก็เป็นได้ เออ เพราะว่าเพิ่นเห็นสร้างในเฮ็ดงานตากแดดตากหยังจังซี่นะ แล้วบัดนี้มื้อนี้ยายไฝก็เลย เมื่อคืนนี้ได้รางวัลหน้าเวทีนิดหน่อยก็เลยคิดพ้อว่าเวลามาถ่ายอันคลิปคุณพ่อคุณพ่อก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ฮ้อนปานใดก็ยิ้มใส่กล้องให้ก็เลยซื้อเครื่องดื่มมาฝากผู้ละขวด <laughs>
ฮ้อนดีๆเหรอครับ
ไผสิเป็นผู้สะดวกให้เบอร์นี่
นั่นล่ะผู้นั่นล่ะ
หาเที่ยเพิ่นอาจจะติดต่อ
เอา 08
เออเดี๋ยวไฝสิบอกทางนี้เลย ให้พ่อเป็นผู้บอกก็ได้เอา
เอา08
จ้า
07
087
0807
0807
525
525
322
322
คุณพ่อจอย
พ่อจอย
เออพอแล้วทำนั่นละติดต่อได้
087ติ
0807
0807
525
525
322
322
แม่น
พี่น้องจดเอาเด้อค่ะเด้อพ่อจอยค่ะพี่น้องอยากติดต่องานหรือพี่น้องอยากโทรมาหามาเป็นกำลังใจให้สร้าง แต่ว่าคือว่าสิเพิ่นสิโทรมาให้กำลังใจมา
จะต่ออย่าโทรมาด่าเด้อ
<laughs> สิมาด่าให้หยังเฮ็ดงานดีกะดอ
จากนี้ก็ม่วนกันไปตลาด
เออ แดดแดดพี่น้อง
แดดคักแดดคัก
เออแดดคักแดดแดดแล้วเบิ่งฝนก็สิตกพ่อฝนหาลางมื้อก็ฝนห่ำหาลางมื้อก็ทั้งฝนทั้งแดดสามฤดูเด้อเนาะพ่อ
โอ้ ยหาหนังมือก็ได้แล่นมือผ่าความมันเสาอันน้องยูกิไว้ เดี๋ยวมันสิบ่แล้วให้เพิ่น
เออ ย่านมันบ่แล้วง่ายว่าติ เอามื้อนี้บ่ถ่ายโดนดอก มีพี่น้องเพิ่นมาคอมเมนต์ว่าขอเบอร์โทรช่างทำกำแพงหน่อย บัดทีนี้ไฝก็เลยถือโอกาสซื้อเครื่องดื่มมาฝากคุณพ่อผู้ละขวดเด้อ
โอ้ ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า เดี๋ยวมื้อรุ่นสิซื้อมาฝากอีก
เล่นอยู่นี่ละหมดปีหมดชาติกับบัดพ่อหมอลำเพิ่น น้องยูกิ
มื้อนี้น้องไปกรุงเทพฯ
เออ
งานแล้วไปเลย เลยบ่ได้ยินพ่อตุ้มว่า
งานแล้วไปเลยล่ะ
จ้า งานไลฟ์สดแล้ว
เออ
เดินทางเลย เพราะว่าพ่อตุ้มว่าเดี๋ยวพ่อสิไปนอนก่อน เพราะว่าสิได้เดินทาง ว่าซั่น ลาวบอกกับแม่ไฝ เอาขอบคุณพ่อหลายๆ จ้า พ่อจ่อย
บ๊าย
บายบายจ้า
บ๊ายบาย